แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผม ต้อม คือทีมงานเครื่องเสียงธีรนันท์โปรโมชั่น TD Sound ครับจากชัยภูมิครับอำเภอบ้านเข้าของเราครับผม
วันนี้ทำอะไรอะครับ
เมื่อนี้ก็จะมาเป็น จูนระบบเสียงของ เครื่องเสียงหมอลำกับฤดูกาลที่
อ่า
5 ของหมอลำขวัญใจแฟนๆครับจูนระบบเสียง เตรียมความพร้อมก่อนจะเปิดฤดูกาลวันที่ 11 ตุลาคม
ที่ไหนครับ
ที่ วัดทักษิณบ้านโศกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับ
อ๋อ
เปิดฤดูกาลวันที่ 11 ครับฝากด้วยครับผมหมอลำเต็มวงซอดแจ้งหมอลำ
ก็แจ้ง
หมอลำซอดแจ้งจังหวัดหมอลำซอดแจ้งครับกับหมอลำขวัญใจแฟนๆครับ
จางปาง เอาอย่างนี้มาพูดถึงทีมงานของพี่อะ ทีดีอย่างเงี้ย
ครับ
ช่วยเล่าประวัติให้ฟังหน่อยว่ากำเนิดเกิดมายังไงจุดเริ่มต้น
ครับผมTD Sound ครับเกิดมาด้วยจากตัวทีที่มาจากธีรนันท์คือผม แล้วก็ดีมาจากคำว่าดานันมิวสิกซึ่งคุณพ่อดานันทำวงดนตรีดานันมิวสิก มามากกว่า 20 ปีแล้วล่ะที่อำเภอบ้านเข้า วันนี้ก็มารู้จักกันคุณพ่อก็นับถือเป็นพ่อลูกพ่อฮักกันแกมารวมตัวกันพัฒนาเครื่องเสียง ให้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกของคนชัยภูมิก็เริ่มก่อตั้งคำว่า TD Sound นะคือฤดูกาลที่ 2 ย่างเข้าฤดูกาลที่ 3 ครับ
อืม
TD Sound ครับก็เป็นธีรนันท์ดานันมิวสิกครับผม คือด้วยคุณพ่อของคุณพ่อดานันมิวสิกเนี่ยครับแกก็มีทำวงดนตรีมาก่อนอยู่แล้วในตัวกับผมนี่คือ
อ่า ดนตรีนี่เป็นแนวไหนอะไรยังไงครับ
วาไรตี้รับ
เป็นวาไรตี้
วาไรตี้ครับแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวกับหมอลำหรืออะไรหรือเล่นเล่นด้วย
ไม่ได้เกี่ยวครับแต่เป็นวงดนตรีนี่แล้วก็ทำเครื่องเสียงเช่า
อ่า
เครื่องเสียงเช่าครับ
ให้เช่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จะไปกับหมอลำ
ให้เช่านี่คือเป็นวงดนตรีเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเวทีรูปแบบเวทีแล้วก็เครื่องเสียงครับจะมีบริการให้เช่ารับ backup backup วงต่างๆวงลูกทุ่งหมอลำวงสตริงวงคอนเสิร์ตรับ backup ครับผมแต่ว่าปีนี้เครื่องเสียง ได้เซ็นสัญญากับหมอลำขวัญใจแฟนๆฤดูกาลที่ 5ก็จะนำเครื่องเสียงชุดนี้ไปกับหมอลำขวัญใจแฟนๆไปกับหมอลำหลักปีนี้
คือไปกับหมอลำ คือ ฤดูกาลหนึ่งอ่ะกี่เดือน
ก็ประมาณ 8 เดือน 8-9 เดือนครับ
อืม
ก็จะพักอยู่ประมาณ 3 เดือน
อืม
8-9 เดือนก็ออกทัวร์กับคอนเสิร์ตกับหมอลำ
เราก็จะดูแลระบบเสียงตลอดงาน
ใช่ครับ
ไม่ว่ามันจะชำรุดทรุดโทรมเราก็ต้องมีให้อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปเงี้ยเรามีเครื่องสำรองไหมครับ
อุปกรณ์ของเราแต่ละชิ้นเราก็จะมีเตรียมสำรองไว้ไม่ว่าจะเป็นมิกเซอร์ต้องสำรอง power amp ก็ต้องมีสำรองครับผมเรื่องระบบสายดอกลำโพงเราก็ต้องเตรียมสำรองครับซึ่งมาจูนระบบวันนี้ก็ การจูนเพื่อให้การสำรองนั้น ไม่ให้ได้เกิดไม่ให้ได้ใช้เพื่อเตรียมระบบไปก่อนแต่ว่าทุกอย่างเราต้องมีการสำรองไว้ครับ
อ๋อ ครับ